ดูฟิล์มลูกค้า
อืมคันนี้ติดฟิล์มเหรอ
ใช่
มีลูกค้าถามว่าถ้าลูกค้าจะเคลือบเซรามิกกราฟีนเนี่ยมันกันรอยได้ไหม
จริงๆตัวน้ำยาครับมันไม่ได้กันรอยนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาเคลือบที่แพงมากๆหรือน้ำยาเคลือบที่แสนจะถูกการเคลือบเซรามิกเนี่ยการเคลือบแข็งเนี่ยมันไม่ได้ช่วยในการกันรอยเลยแม้แต่น้อยแต่ถ้าจะตอบแบบเข้าข้างตัวเองอย่างน้อยรอยที่เกิดจากการที่ถูบางๆเบาๆช่วยได้นะแต่ถ้าเป็นรอยแบบขยี้ถูไถรอยกิ่งไม้รอยรอยขีดข่วนอะไรเงี้ยไม่ได้เลย ไม่ได้เลยครับอันนี้ตอบแบบตรงๆแต่ถ้าอยากจะป้องกันริ้วรอยจริงๆต้องติดฟิล์มใสกันรอยเนี่ยเหมือนรถคันนี้คันนี้เขาติด ลูกค้ามีงบประมาณให้สองหมื่น ลูกค้าบอกว่าอยากติดชุดหน้าอย่างเงี้ยคันนี้ก็จะติดฝากระโปรง ติดแก้มติดไฟหน้าติดกันชนอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็เลยแถมหูกระจกให้แถมเบ้ามือให้ภายในอันนี้ลูกค้าสั่งติดนะครับแล้วก็แถมเบ้ามือให้แถมชายบันไดดูชายบันไดแต่บันไดลูกค้าของเดิมของรถเขาเนี่ยเขาจะมีติดให้อยู่แล้ว อย่างเงี้ยชายบันไดเราก็ติดให้ข้างหลังเลย ข้างหลังเขามีสครับเพจอยู่แล้วแต่เราก็เอาเรื่องเนี่ยอยากติดให้เขาดูชายบันไดแบบ ชายบันไดเราก็ติดให้ยาวฝาถังน้ำมัน เนี่ยที่ จะกดเปิดเข้าเปิดออกบ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ติดให้ลูกค้าไปเนี่ยติดให้ครับกระจกเนี่ยก็ติดให้ กระจกติดให้นี่ตรงหัวข้างบนตรงไฟข้างล่างข้างล่างถึงจุดกึ่งกลางเนี่ยแล้วก็ขอบเนี่ยเราก็ติดให้ แก้มติดเดี๋ยวน้องจะเริ่มขัดส่วนที่ยังไม่ได้ติดฟิล์มคันนี้งบสองหมื่นครับจริงๆออเดอร์คันนี้มันมีแค่เนี่ย ข้างหน้าเนี่ยเอ่อหมื่นหมื่นสี่ หมื่นสี่ติดข้างในอีกสามพันเป็นหมื่นเจ็ด แล้วก็เอ่อทำเคลือบแก้วอีกสามพันทั้งหมดเป็นสองหมื่นนะนี่คือออเดอร์ของลูกค้าแต่ที่เราแถมไปก็คือหูกระจกเนี่ยเราก็ทำให้ฟรีเบ้ามือเราก็จัดให้ฟรีเบ้ามือเนี่ยแปดร้อยนะครับอ่าคิดเป็นมูลค่านะเบ้ามือเนี่ยแปดร้อยหูกระจกพันห้าเป็น สองพันกว่าแล้วชายบันไดอีกสองพันบาทสองพันบาทก็เป็นสี่พันกว่าบาทที่เราแถมให้ลูกค้า ฝาถังน้ำมันอีกฝาถังน้ำมันอีกเอ่อสามร้อยห้าสิบเกือบสามพันนะที่แถมให้ลูกค้าไปหรือถามว่าจำเป็นต้องแถมทุกคันไหมมันขึ้นอยู่ว่าลูกค้ามีงบประมาณมากน้อยขนาดไหนเขาทำสองหมื่นเราก็อยากให้เขาได้ เนี่ยประมาณนี้นะครับซึ่งต้องดูออเดอร์ลูกค้าก่อนแต่ถ้าถามว่าติดชิ้นเดียวได้ไหมติดชิ้นเดียวตรงนี้แถมได้ไหมนิดๆหน่อยๆผมอาจจะแถมให้ได้แต่ก็ดูตามตามความจำเป็นก่อนเพราะว่าพอพอสมมติว่าลูกค้าเขาติดชิ้นงานเยอะๆอย่างเงี้ยเศษฟิล์มที่ติดจากตรงเนี้ยที่มันเหลือเนี่ยที่เราตัดแบบตัดอะไรแล้วเนี่ยมันเหลือเราก็ไปติดตรงนู้นตรงนี้ให้เขาซึ่งเราใช้ฟิล์มในจำนวนที่เราคำนวณไว้แล้วเราก็แถมให้ลูกค้าได้ โอเคไหม
โอเค ใครที่ฟังอยู่ก็ฟังให้จบก่อนอย่าเพิ่งต่อราคาอย่าเพิ่งขอของแถม
เคลียร์นะ อืม ใช่เพราะกว่าจะติดได้แต่ละชิ้นนะครับกระจกเมื่อวานยืนเป็นชั่วโมงนะกว่าจะติดเสร็จอย่างเงี้ยชิ้นเนี้ยกว่าจะติดเสร็จ มันไม่ง่ายไม่ง่ายเลยครับแต่ถ้าอยากจะทำราคาถูกก็เอาเอาตามงบประมาณดีกว่าเพราะว่าต้นทุนนะครับสำคัญคือฟิล์มเนี่ยมันติดมันติดไม่นานติดชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเหมือนฝากระโปรงมันติดไม่นานสักสองสามชั่วโมงก็เสร็จแต่ต้นทุนเราอะถ้าเกิดสมมติเราติดแล้วมันมีปัญหาเราต้องเอาออกใหม่แต่ถ้ามันไม่มีปัญหาเนี่ยต้นทุนเรามีอยู่แล้วนะครับแล้วจะหาราคาถูกกว่านี้ลองดูนะแต่ว่าเราเน้นเรื่องคุณภาพของของฟิล์มอยู่แล้วมันไปตอบโจทย์เรื่องของตั้งแต่ เอ่อมันตอบโจทย์เรื่องเนี่ยดูความเงางามนะครับ แล้วก็เวลาลอกออกมาฟิล์มจะไม่ค่อยทิ้งคราบกาวแล้วอายุการใช้งานอย่างน้อยสองปีก็เปลี่ยนใหม่ซึ่งราคาอย่างคันหนึ่งรถเอ่อเล็กหน่อยพวกซิตี้แจ๊สอะไรพวกนี้ก็อยู่ประมาณ สามพัน สามพันห้าร้อย บาทอะไรเงี้ยเราก็ทำให้แต่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็ สี่พัน สี่พันห้าร้อย ถ้าเป็นรถกระบะคันใหญ่ๆก็ สี่พันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย ว่าไปนะครับแต่ถ้าลูกค้ายิ่งทำเยอะเราก็ยิ่งเอ่อลดราคาให้ด้วยแถมให้ด้วยเพราะว่าจริงๆคันนี้ทั้งรถทั้งแถมนะให้ลูกค้าด้วยนะครับอืมเพราะจริงๆเนี่ยข้างหน้าเนี่ยก็หมื่นห้าเข้าไปแล้ว
คันนี้เป็นคันที่
เนี่ยรถไปชุดข้างหน้าเนี่ยลดไปพันหนึ่งด้วยซ้ำคันที่สามที่เขามาทำแล้วก็คันนี้เป็นป้ายแดงของเขาคันนี้ป้ายแดงด้วยนะป้ายแดงที่ออกมาได้ไม่ไม่นานแล้วก็ก็จองไว้นานแล้วแล้วก็เอามาทำก็รอห้องนี้เสร็จอืมรอห้องนี้เสร็จแล้วลูกค้าก็มาทำ
ลูกค้าคันนี้เป็นคันที่สามแล้ว โอเค
โอเคนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ อืม
อ้าวสวัสดีค่ะ